คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ ขอพาไปลองของใหม่หน่อยเถอะ เห็นแล้วมันอดใจไม่ไหวนะฮะ เกมสวยมากเลย ภาพสวยมาก ขอให้เลือก global นะครับ เข้ามาให้เลือก global แล้วก็โอเคเลย global ก็ global นะฮะ น่าจะเป็น global กับภาษากับญี่ปุ่นนะฮะ เนี่ย ดูแค่ภาพเนี่ย ไม่ต้องเตือนหรอก ไม่ให้แจ้งเตือนไม่ต้องเตือนหรอก เตือนเยอะแยะ มากมาย นี่ครับ โอ้โห ภาพ มันช่างอลังการชนิดอะไรเลย โอ้โห เนี่ย น่าจะเป็นเกมญี่ปุ่นนะเนี่ย ดูภาพเนี่ยสุดยอดเลยครับ ถ้าเทียบกับเกมเมื่อสมัยวัยรุ่นยุค 90 เนี่ย มันโอ้โห ฟ้ากระเหวเลย ดูครับ ภาพเป็นการ์ตูนเลยเนี่ย เป็น การ์ตูนที่เราเล่น
Once said that
เองอะ
the people thrive when the world prospers.
Your heart remains light even if you work from dawn to dusk.
เป็นเสียงบรรยายอังกฤษนะครับ
Chaos, with clashes and conflicts. You may hide away, yes,
บรรยายอังกฤษนะ ครับ
but you won't
นี่เราเริ่มเล่นครั้งแรกเลยคือโหลดไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เห็นภาพสวยก็เลยโหลดไว้
This reunion.
วันนี้เอาขึ้นมาเล่นเนี่ยเพิ่งจะเล่นครั้งแรกเลย ดูสิดูภาพเขาสวยมากเลย เนี่ย
Radiant Rebound!
เห็นภาพตัวละครสวยๆแล้วอดใจไม่ไหว
Hey!
นะปฏิบัติภารกิจของแรงกิเซอร์เสร็จแล้วขอลองของใหม่นะฮะพาผู้ชมไปลองด้วยพร้อมๆกันเลย
This concerns everyone in Shuang.
นี่มันกลายว่ากำลังต้อง ช่วงเริ่มต้นเนี่ยต้องโหลดต้องเสียเวลาโหลดนะครับเนี่ย
I can't sit back and do nothing any Heterocore. It's my only shot at curing our chief now.
เสียเวลาโหลดเนี่ยโหลดได้ 24% เนี่ย
Everyone, please come with me.
24-25% นะครับ เนี่ย แล้วก็ speed อยู่ตรงนี้
Just let me know when you need me.
นี่ครับ speed ในการโหลด เมกะบิต per sec นะครับ 45.94 เมกะบิต
Life and death flow in a constant circle.
per sec
Wind to me,
แล้วก็ทั้งหมดมัน
fire into the wind.
11,000 เมกะบิต
Young together.
ได้ 11,000 เมกะไบต์ ก็โหลดมาได้ 3,800 3,900 โอเค เดี๋ยวแอดจะตัดส่วนนี้ไปนะครับ เพื่อกระชับเวลาให้มันเร็วขึ้น ผู้ชมครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่เรา โหลดอะไรต่ออะไรโหลดโน่นโหลดนี่จนกระทั่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว sign in เรียบร้อย sign in with Google นะครับ sign in เรียบร้อยแล้วเข้ามาก็มาเจอหน้านี้นะครับ ตั้งชื่อตั้งอะไรเรียบร้อย เจอหน้านี้ให้เลือกเป็นเล่นที่มี global มี global กับอะไรเนี่ย กับ น่าจะเป็นญี่ปุ่นนะเนี่ย ไม่เป็นไรเราเอา global นั่นแหละดีแล้วนะครับ ก็ แตะเลย แตะที่หน้าจอก็เข้าเล่นได้เลย ทีนี้มาถึงตรงนี้คงต้องเลือกตัวละครแล้วล่ะ เลือกตัวละครมี performance มี high มี ultra high อันนี้คืออะไรเนี่ย เนี่ย อะไรเอ่ย เอาอะไรเอ่ย เอา ultra high select ultra high นะครับ เขาบอกว่าน่าจะเป็น select ultra high นะนี่ นะ นี่ แนะนำให้เล่น ultra high เอาโอเค ultra high ก็ ultra high ultra high เสร็จปั๊บ confirm ultra high พอเราเลือกปั๊บมันจะมีตรงนี้นะครับ confirm ไปเลย Confirm please enter your username ตั้งชื่อนะ มีอะไรเนี่ย มีเมีย system อ้าวตั้งชื่อนะครับ make 16 character ตั้งชื่อ 16 character 16 character อ้าว TAM ตามใจฉันเลยแล้วกัน ตามใจฉัน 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 CHAN ตามใจฉันนะครับ ตามใจฉัน ได้เรื่องไหมเนี่ย confirm เลย โอเค อนุญาตชื่อนี้เข้าเล่นได้นะครับ
100 years since the old world was destroyed.
อันนี้เป็น global ก็คือเป็นภาษาอังกฤษหมดนะครับ ทั่วโลกสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้ ใครที่คล่องภาษาอังกฤษก็โอเคสบายเลย ฉลุยเลยง่ายนะครับ นี่เราก็แตะไป
Guided by the Supreme Director,
เสียงเบาไปนิดนึง เอาเพิ่ม เสียง
survivors use nanotechnology to separate the soul from the body and upload their consciousnesses to a virtual network called Gaia,
เพิ่มแสงหน่อย ก็อันนี้เป็น
enabling life and civilization to continue on in a virtual world.
intro นะครับ เริ่มเรื่อง นะครับนะ intro นะครับเนี่ยก็ทุกคนเดินทางอยู่ในยานอวกาศมาก็อยู่ในเหมือนกับในคล้ายๆเป็นที่นอนนะเป็นตู้นอนเป็นห้องนอนเนี่ย
Considering the stability of the system and the strict time limit on its development,
เนี่ยเดินทางโดยผ่าน
Gaia ultimately decided to recreate the pre-war world of
ยานอวกาศ ข้ามกาลเวลา
21,
อ่ะฮะเรา ไม่ค่อยถนัด
dividing the two war zones that brought about the calamity.
ภาษาอังกฤษสักเท่า ไหร่
At present, the human consciousnesses contained within the world of Gaia have undergone several cycles.
นี่ฮะ โอ้ ใคร อ่านอังกฤษได้นี่โอ้สบายเลยเนี่ยแต่ว่าจะ save เวลาด้วยไงก็
However, not even Gaia is
ข้ามคำบรรยายไปก่อนนะครับ
injured.
เข้าสู่เนื้อเรื่องเลย
Following the development of this new civilization,
เนื้อเรื่องพอเข้ามาที่ดาวดวงนี้ มันก็จะมีอะไรแปลกๆอยู่
monsters called Visbane,
เนี่ย
which were born from Gaia's data source layer. Constant the Visbane activity leads to ruptures in the barrier between the source and surface layers,
เนี่ย The Wisband Activity Lead อะไรเนี่ย
resulting in the frequent occurrence of disasters called quakes.
อ่ะข้ามไปเลยแตะแตะแตะข้ามไปเลยนะครับ
To deal with the Visbane crisis, these personifications of deities, as the program, with the support of the Supreme ever since then,
โอ้ บรรยายอังกฤษ เหมือนเกม Command สมัยก่อนเลย
under the guidance of an investor, they safeguard civilizations.
นะ ทีนี้ตัวละครที่เป็นผู้ที่มากับยานนะครับ ผู้ที่มากับยาน พอมาถึงดาวตรงนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นนี่เริ่มต้นเลย ก็ภาษาอังกฤษไม่คล่องก็ดำน้ำแล้วครับ ดูนะครับ ดูตัวละครเขาโอ้โห
Haven't found any wounded here, Atman.
สวยมากเลย
Looks like everyone was able to safely evacuate after receiving their early warning.
เนี่ย โอ้โหเหมือน หนังการ์ตูนอ่ะเหมือนการ์ตูนที่เราเอา อวตารของเราไป
None over here either.
เป็นตัวละครในการ์ตูนเรื่องนั้น
But
นะครับเหมือนเราเข้าไปอยู่ในการ์ตูนเรื่องนั้นด้วย
I shambles. Were we wrong?
เนี่ย
Was this just a normal earthquake?
มีอะไรผิดปกติป่ะเนี่ยไป
Hey, what's that sound?
ตัวละครตื่นนอนมาจาก ไอ้ตู้นอนก็ มาคุยกันแล้วจะไปไหนต่อ
I'm a little nervous, but I'll do my best.
สตาร์ทแล้วนะครับ สตาร์ทแล้ว สตาร์ทแล้ว
Keep up there.
สตาร์ทแล้วทำยังไงต่อ เนี่ย
Let me show you how us senior folks.
move the joystick เนี่ย move the joystick เนี่ยตัวละครของเราเราควบคุมตัวนี้คืออวตารของเรานะครับ นี่อวตารของเรา อันนี้ฟันนะครับ อันนี้เคลื่อนไหวนะครับ อันนี้ฟันนะครับ ฟันแล้วอะไรต่อ อันนี้ dash ถอยหลัง อันนี้ dash ถอยหลัง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อันนี้ dash ถอยหลังนะครับ ปุ่มนี้คือ dash ถอยหลัง แล้วอะไรต่อ อะไรต่อ อ้าว เดิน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  อันนี้ชาร์จไปข้างหน้านะครับ ชาร์จข้างหน้ามีเวลา 10 นับถอยหลัง 10 วินาทีชาร์จ
This is how it's
อันนี้จะท่าไม่ตาย น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ อันนี้คืออะไร อันนี้คือท่าฟันปกติจะมีเวลา cooldown นะครับ อันนี้อีกท่าหนึ่ง ก็ นี่ dash ถอยหลัง อันนี้ชาร์จไปข้างหน้า 3 อันนี้เป็น skill อาวุธนะครับ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นอาวุธพื้นฐานนะ อาวุธพื้นฐาน อันนี้อาวุธพื้นฐานนะครับ ท่าดาบพื้นฐาน โอเค แล้วจะให้เราไปไหนต่อเนี่ย ไปไหนต่อเอ่ย เฮ้ย ต้องลงจากยาน
Here!
นี่ไง
The Bane energy is really strong here.
ออกจากประตูยานไปแล้ว
Look out, Sanctuary!
ออกไปแล้วเจออะไรเนี่ย อ้าว
I'm ready.
เอ้ย เด็กคนเมื่อกี้ที่คุยกันอยู่นี่เอง
Enemies! Watch out! I will be good hit.
ต้องใช้ท่าดาบพื้นฐานนะครับ โห monster โผล่มาเต็มเลยที่ดาวดวงนี้ monster เยอะมากเลย เป็นเกมลักษณะแอคชั่นนะครับ เป็นเกมลักษณะแอคชั่นนะเนี่ย
Take my sword.
อันนี้พอ skill เนี่ย skill พิเศษเนี่ย คงจะต้องเก็บไว้ ใช้ยามคับขันจำเป็นไหม ไว้เผด็จศึก monster จุดที่2นะครับ จุดที่2ไปจุดที่2ไปถึงจุดที่2แล้ว มันจะเป็นรูปหยดน้ำเนาะ แล้วก็มีเลขกำกับ
Oh?
อ๋อ เข้าไปที่ อีกส่วนหนึ่ง ของยาน ไอ้ danger แล้ว อันตรายแล้ว เฮ้ย อันตรายแล้ว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ มี AI โอ้ เจ้าหุ่นยนต์ มาแล้วนะครับ มาแล้วเนี่ย โอ้โห ดูสิ สุดยอดเลย เอาแล้ว ชาร์จถอยหลัง
That was a close one.
อันนี้ถอยหลังนะ ครับอันนี้ชาร์จไปข้างหน้า
Thank you, Admin.
โอ้ โดนมันอัด โดนมันอัด
This is how it shall be! Hello! Yeah.
โดนมันอัด พลังเราอยู่ตรงไหนเอ่ย น่าจะอยู
I will
่ตรงไหน อยู่ด้านล่างครับ ขอบจอล่างนะ ใช่ไหม
Weird.
โอ้ กระเด็นลงมาเลย
Why can't I
กระเด็นลงมาเลย โอ้
Modified mode, engage. Take my sword.
เอาละครับ ลุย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  อันนี้ใช้ท่าดาบปกติ skill skill ทีหนึ่ง นั่น ยังไม่อยู่ ยังไม่อยู่ โอ้โห กระเด็นเลย ชาร์จ ชาร์จ ปั๊บ skill โอ้โห action ครับเนี่ย
Take my sword.
action ต้องเร็วหน่อยนะ ต้องเร็วหน่อยนะครับ ต้องเร็วหน่อย ถอยหน้าถอยหลังต้องเร็วหน่อย ไม่งั้นโดนนะครับ ไม่งั้นโดน skill เราหมดแล้ว skill หมดแล้วโอ้โห
I'm ready.
เฮ้ย เจ้าเด็กคนเมื่อกี้ก็ช่วยเรา
We'll see who wins after
skill ไม่ตาย skill ไม่ตาย ตูม อยู่ไหม
Modified mode, engage.
อยู่ไหม อยู่ไหม อยู่ไหม
Sweet! A beautiful victory!
อ้าวเรียบร้อย อ่าล่ะ action โอ้โห สุดยอด สุดยอด เนี่ยเกมรุ่นใหม่ๆเนี่ยโอ้โห
What's the current situation?
มันอลังการงานสร้าง คุณต้องเชื่อเขาเลยอ่ะ
Balder, a behemoth this.
เป็น เกม
Just when it couldn't get any but effortless.
ในสไตล์แอคชั่นนะ
I'm just the co-commander of this operation.
ใครที่ชอบเกมแนวแอค ชั่น
Whether we have the rookies take that risk is up to you, Admin.
ก็ได้ เลยนะเนี่ย บรรยายแล้วข้ามบรรยายไม่ได้เหรอ ข้ามบรรยาย แล้วไปอีกฉากหนึ่ง
Let me go after them, Admin.
Let me go after them admin
If we don't stop it, it'll cause another quake and more people.
ไปเลย อ๋อ เรานี่ก็คือแอดมินของเขานะครับ
She's right.
แอดมินของเขาเนี่ย
Besides, she has her senior here.
Zenkibo, didn't you get your tenure only a couple of months before Verdict?
เนี่ย เซนคิ โบเนี่ยเซนคิโบเนี่ย อะไรเนี่ยออกแหมสำเนียงกับเซนคิโบเนี่ย
Wait, so I can't just sit this one out.
ไปเลยไปเลย ไปเลย Understood
Stay vigilant.
ไปอะไรต่อ แอดมิน level up อ๋อ อันนี้ก็คือแอดมินก็คือตัวเรา หมายความว่าไงเนี่ย หมายความว่าเรานี่เป็นคนคุม เป็นคนสั่งงานเหรอ นะ level up เป็นเลเวล2นะครับ เลเวล2นี่ แอดมิน EXP นี่นะแอดมิน EXP แล้วก็แอดมินของเราคือคนไหนเนี่ย คนนี้เหรอ เออ อันนี้คืออะไร เมื่อเราเคลียร์ stage เสร็จนะครับ นี่ no more than one defeat อะไรเนี่ย เนี่ย เคลียร์ ในเวลา 300 วินาที แล้วก็ได้อะไรมาเอ่ย ได้มา 3 รายการนี่น่าจะใช่นะ น่าจะใช่ครับ เดาๆเอาประมาณนี้ แล้วไอ้นี่คืออะไรเอ่ย DMG state นี่คืออะไรเอ่ย เล่นไปเดี๋ยวก็รู้ไปเรื่อยๆครับ เล่นไปก็รู้ไปเรื่อยๆ Top Anywhere คือ Continue ก็คือแตะหน้าจอแล้วเดินหน้าต่อนะครับ นี่ฮะ อันนี้เหมือนว่าให้ดู status นะครับ EXP เนี่ยค่าเขาบอกเลย EXP earn อ๋อ ค่า EXP ที่เราได้รับเพิ่มขึ้นนะครับ Admin EXP เพิ่มขึ้นยังไม่ถึง 10 นะครับ ถ้าถึง 10 เมื่อไหร่ก็จะเป็นเลเวล 3 นะครับ ค่อยๆดำน้ำไป ถ้าแตะหน้าจอก็จะเล่นต่อนะครับ โอ้ ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยเกมใหม่เนี่ย สุดยอด สุดยอด อะไรเอ่ย After Gazer Aether Aether เกมกับชื่อนี้เลยนะครับ เนี่ยเกมกับชื่อนี้เลย อะไรเนี่ย Aether Aether Gazer Aether Gazer นะครับ Command Room Command Room นี่คือห้องอะไร ห้องวางแผน ห้องคล้ายๆอะไรล่ะ ห้องยุทธการ น่าจะประมาณนั้นมั้ยหมุนซ้ายหมุนขวาไม่ได้นะ ครับ
You're pretty worried about them, aren't you, Ad?
อันนี้คือบาร์อะไรเนี่ย บาร์เนี่ย you pretty worry pretty worry about them เนี่ยอะไรเนี่ย นะครับ เนี่ย aren't you admin ใช่ไหม อะไร เป็นนักรบที่น่ารักที่สุดเลย อะไรเนี่ย ใช่ไหม เอาโอเค เอาไป ดำน้ำไป เรื่อย
It's true. The source layer is practically a Visbane.
อ่ะ
Hey, now,
ว่า ตัวนี้เป็น
don't beat yourself up over it.
ผู้บัญชาการเลยนะ ดูชุดของเขา
Pass the test with a
เนี่ย ชุดของตัวละครน่ารักมากเลยนะครับ เนี่ย ดูไหมฮะ ชุดสุดยอดเลย น่ารักมากเลย เป็นชุดของผู้บัญชาการอวกาศ
Admin,
แอดมินเนี่ยโพไซดอน
I've arrived at the science station.
คนนี้คือใครเนี่ย โพไซดอนเนี่ย
This where Santibo and Fur entered the source layer?
นะครับ เนี่ย
Understood.
โพไซ ดอนคุณกับคุยกับแอดมิน
Then lead the mission
When did you contact the
นะ คนนี้คือบานนะครับ คนนี้คือบาน เนี่ย คนนี้คือชื่อนี้บานใช่ไหม เนี่ย และแอดมินก็คือเรา during the first quack
Nicely done.
อ๋อ เหมือนคล้ายๆกับว่าแอดมิน
And here I was worried it might be your nerves on
เราเนี่ยเป็น AI อยู่ในจออะไรอย่างเงี้ย ผู้บัญชาการบานนี่ก็มายืนคุยกับแอดมิน อยู่ในจอ
Well,
แล้วก็มีอีกคนหนึ่งเมื่อกี้นี้
this operation should be
เนี่ย
Don't worry, I will complete my mission.
อ่ะ คราวนี้มาเจอ
So this is Onslaught Source
monster 3 นะครับ 3 ตัว monster
It's not exactly the coziest place, is it?
นี่ continue เนี่ย เวอร์แทนดี้ เวอร์ทานดี้ อะไรเนี่ย เนี่ย เวอร์ทานดี้ เนี่ยอะไรเนี่ยนะครับ ขายคล่องอังกฤษก็อ่านดูนะครับ ไปเลย เราดำน้ำลุย แต่ตรงไหนอ่ะ continue
There! Look over there! Oh, no Point in guessing.
Q continue จูชูชู
Let's go after it and see for ourselves.
อ๋อนี่ชาร์จ ใช้ skill ชาร์จเข้าหาถอยหลัง
Not bad.
อ้าวถอยหลังปั๊บปั๊บปั๊บ
Keep up the offensive.
นี่ถอยหลังชาร์จ ต้องใช้ตรงนี้ให้คล่องนะครับ
I'm ready.
เนี่ย ถ้าเห็นท่าไม่ดีถอยหลังฉากออกมา แล้วก็ลุยหน้าเข้าไปถอยหลังฉากลุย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 แต่ถ้ากดที่ skill อันกลางอะ ไอ้ท่าดาบพื้นฐานเนี่ยมันจะเข้าไปหาช้าๆนะครับเหมือนมันจะก้าวเข้าไปหาเป็น1 2 3แต่ถ้าใช้ skill ชาร์จตัวเนี้ยมันจะ พรวดเดียวเข้าถึงตัวข้าศึกเลย เนี่ยฮะ นี่โอเคก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้สำหรับครั้งแรกของเกมใหม่ Aether Gazer นะครับ เนี่ยโอเคครับก็ถ้ายังไงสนใจก็ลองโหลดมาเล่นได้นะครับอยู่ใน App Store Play Store มีหมดนะครับ ก็ พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอให้สนุกกับ เกมสวยๆเกมกราฟิกดีๆเกมอลังอลังอย่างนี้นะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ